นี้เป็น หลวงพ่อองค์ดำ ที่ในยุคพศ เก้าร้อยครับ พระพุทธรูปนี้ในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชจะไม่มีจะมีห้าร้อยเรียกว่าสมัยคันธราชเกศาก็จะเป็น ทรงผมธรรมดา หกร้อยคือสมัยมัทุราเจ็ดร้อยทวารวดีแปดร้อยสมัยกุปตะปาละสมัยเก้าร้อย แล้วก็พระพุทธรูปองค์ดำหลวงพ่อองค์ดำนี้ก็ หลวงพ่อเมตตาหลวงพ่อองค์ดำนี่เป็นยุคเดียวกันตั้งแต่หินนี่ก็หลายล้านปีแล้วโยม หลายล้านปีแล้ว เอามาสร้างแล้วก็เป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ รอดพ้นจากอันตรายจากการทำลายมหาลัยนาลันทาแล้วก็ อย่างที่เป็นที่พึ่งของชาวบ้านเวลาเจ็บป่วยไข้ ก็จะมาบูชาสักการะก็ทาน้ำมันแล้วว่าเป็นพุทธรูปที่ ช่วยดูแลประชาชน แล้วก็ นักธุรกิจการค้าบริษัทร้านค้าต่างๆเขาจะ มาอธิษฐานเอากระเป๋าตังค์เนี่ยวางตรงตรงมือพระหัตถ์ของ บองดำอธิษฐานกลับไปถึงเมืองไทย กระเป๋าตังค์เต็มสามีเอามาใส่ให้ อิมินา อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สการเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สการเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา หลวงพ่อองค์ดำ ที่ประดิษฐานไว้แล้ว ในมหาลัย นาลันทา ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ความเสนียดจันไร จงให้หายไป ขอชีวิตของข้าพเจ้า มีแต่ความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ที่ประกอบแล้วในธรรม ขอความปรารถนานั้น จงพลันสำเร็จ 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 ในทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะโม